ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ต้องอพยพกันหน่อยค่ะมาจนถึงตอนนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอยากกลับบ้าน
โอ้มันก็ ครึ่งเดือนนะรวมๆครึ่งเดือนแล้วเนาะ
คิดถึงบ้านเต็มทนแล้วนะคะแม้ว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทหารไทยเราสามารถยึดมาได้หลายสมรภูมิแล้วก็มีการสถาปนาปักธงชาติไทยกันไปแล้วแต่แน่นอนค่ะกัมพูชาเขาต้องยังสู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยันให้อยู่เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อาจจะต้องให้อยู่ที่ศูนย์อพยพต่อไปอีกสักระยะนะคะนี่เป็นศูนย์พักพิงอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะก็เปิดรับรองผู้อพยพจากการสู้รบห้าจังหวัดบริเวณชายแดนภาคอีสานณจุดนี้ก็จะมีคนมาอยู่สักประมาณ สองพัน กว่าคนทางท่านผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็ทำการสำรวจความต้องการของผู้อพยพเนื่องจากบางช่วงเนี่ยก็จะมีคนทั่วไปมาแต่บางช่วงเวลาจะเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยค่ะก็ต้องจัดหาสิ่งของจำเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนมผงเด็กอีกหลายๆอย่างที่ผู้อพยพต้องการนะคะไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างปรากฏไปเกิดอุบัติเหตุนี้เป็นรถขนสิ่งของไปศูนย์พักพิงเนี่ยค่ะพลิกตะแคงเลยบนถนนตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิช่วงที่จะนำสิ่งของผู้บริโภคเนี่ยไปส่งให้เรียกว่าของต่างๆกระจายเต็มพื้นคนขับได้รับบาดเจ็บมีแผลถูกของมีคมบาดนะคะที่แขนทั้งสองข้างเลือดไหลไม่หยุดก็สอบถามทราบว่าเดินทางมาพร้อมกับพระรูปหนึ่งจะนำสิ่งของต่างๆไปให้ผู้ที่เดือดร้อนตามแนวชายแดนที่ศูนย์พักพิงระหว่างที่ขับมาถึงจุดเกิดเหตุยางระเบิดพอยางระเบิดปุ๊บรถเลยไปชนกับเสาไฟส่องสว่างหักก่อนจะพลิกตะแคงเทกระจาดสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างมาเลยส่วนพระที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะในอำเภอน้ำยืนประเมินเหตุการณ์ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงไปเจอการสู้รบในพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบกตอนนี้เริ่มสงบไม่มีเสียงปืนติดต่อกันสามวันจึงประกาศให้ผู้อพยพสี่ตำบลที่มาพักอยู่ในศูนย์พักพิงกลับเข้าบ้านได้ยกเว้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมยกเว้นพื้นที่ตำบลดงประดิษฐ์ตำบลศรีวิเชียรและตำบลโชงนะคะซึ่งอยู่ติดกับชายแดนฝั่งกัมพูชาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องติดตามข่าวสารบางพื้นที่กลับบ้านได้แต่บางพื้นที่ยังยังนะคะยังไม่สามารถกลับบ้านได้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนปรากฏว่ามีพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่สีแดงฝ่าฝืนกลับไปขายของเพราะเขาบอกว่าเขาก็ขาดรายได้รายจ่ายเนี่ยรออยู่เยอะเลยแต่ว่ารายได้ไม่มีไหนจะหนี้สินอีกหากมีเหตุการณ์ขึ้นมาก็พร้อมจะอพยพเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทรัพย์สินเสื้อผ้าที่เตรียมไว้ยังเก็บเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ
มัน มันหลายอย่างครับ มัน ปัญหาหลายอย่างครับพวกการเงินการอย่างนี้นะต้องมีหนี้มีสิน
อ๋อต้องกลับมาทำมาหากินเนาะอ๋อครับกลับมาขายได้จักมื้อละครับ
ครับ งาน ขายได้สามสามหมื่นนี่นะครับ
เป็นจั่งใดในการค้าการขาย
ค่ะก็ไม่ไม่ก็เงียบๆอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มคือเก่าเนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มคือเก่ายอดขายคือเก่าเลยยัง
ครับ ยั่งครับยั่งยั่งแต่ก็ได้ดี
ส่วนที่ศูนย์พักพิงที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตรงนี้มีผู้อพยพสักประมาณ สี่ร้อย กว่าคนในแต่ละวันก็จะทำกิจกรรมให้กับผู้ที่อพยพมาได้คลายความเครียด คลายความคิดถึงบ้าน อย่างเช่น ก็จะมีการแจกอาหงอาหาร มีของหวานให้ด้วย จัดหาซื้อผ้าห่มกันหนาว เต็นท์กลางนอนให้ผู้อพยพเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงก็มีกิจกรรมสวดมนต์ แล้วก็ร้องเพลงชาติ รวมไปถึงกิจกรรมนันทนาการได้มีการร้องเล่นเต้นรำกันนะคะ ประชาชนในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนจังหวัดสระแก้ว ยังงดเข้าพื้นที่เป็นการชั่วคราว ยังคงให้อพยพไปอยู่ในที่ที่ทางราชการจัดให้ จนกว่าเหตุการณ์จะคลี่คลาย หลังจากกองกำลังบูรพาเผยว่ายังคงมีปฏิบัติการทางการทหาร ต่อเป้าหมายทางการทหารของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ฝั่งตรงข้าม อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศ รวมไปถึงอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วด้วยนะคะ ขณะนี้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว สี่อำเภอ ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้ว ก็จะมีอยู่ สี่สิบ ศูนย์ด้วยกันอพยพกันเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคน คาดว่าเดี๋ยวอาจจะมีจำนวนผู้อพยพเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ